สวัสดีค่ะทุกคนคะ ตกใหญ่อีกแล้วค่ะทุกคนฝน หลังจากเมื่อเช้านี้หยุดไปห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงค่ะ ช่วงบ่ายมาตั้งแต่บ่ายโมงตกหนักอีกแล้วค่ะทุกคน ดูเด้อ ยังดีที่ไม่มีฟ้าค่ะทุกคน ตกอย่างแรงเลยค่ะทุกคนวิ่งไปเก็บผ้าไม่ทันเปียกหมด สงสัยว่าต้องเอาอบแล้วค่ะ เวลาตกก็ตก แบบช่ำๆเลยค่ะทุกคน เวลาไม่ตกก็โอ้ยเนาะ ผิวพรรณเราเนี่ยผิวหนังเราเนี่ย แสบไปหมด โดนแดดเผาค่ะทุกคนแต่พอฝนตกมามันก็ ชุ่มฉ่ำแล้วค่ะ ชุ่มฉ่ำ ก็ ก็ได้ความสดชื่นกลับมาแทนเนาะหลังจากที่ ฝนไม่ตกมานานหลายเดือน ที่จันทบุรีประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนะทุกคนตั้งแต่เดือนตุลา ตกก็วิ่งผ่านแค่สองสามครั้งไม่พอที่จะถนนเปียก ช่วงที่มัน มันตกให้ในระหว่าง หกเดือนที่ป้าจุ๊บพูดว่ามันไม่ตกอะค่ะ แต่พอตกก็โอ้ยได้ความสดชื่นมาแทนชุ่มฉ่ำถามว่าเราชอบไหมชอบนะ ชอบที่มีฝนตกความเย็น ร้อนอ่ะโอ้ยร้อนร้อนถ้าไม่มีแอร์ช่วยก็ ไม่รู้จะทำยังไงยังดียังดีที่ว่ามีแอร์ช่วยหน่อย แต่ว่าก็ค่าไฟแพงเนาะพอมีฝน มาแทนก็ ก็ยังชั่วหน่อยค่ะได้ความชุ่มฉ่ำสดชื่น สิ่งมีชีวิต ผุดขึ้นมาเยอะแยะให้เราได้เชยชม ได้เอามาทำเป็นอาหารจ้า พาทุกคนดูความ ชุ่มฉ่ำ ที่ตกกระทบหลังคาก็ ก็เสียงดังดีเหมือนกันนะคะทุกคนป้าจุ๊บก็พูดแข่งเสียงฝนไปเพราะว่า ฝนมัน ตกลงมากระทบหลังคาเนาะตรงนี้จะมีหลังคาแต่ว่า คุณหมอท่านใส่หลังคาที่เป็นสังกะสีไม่เยอะค่ะก็นิดหน่อย ค่ะทุกคนดูบรรยากาศ เมื่อคืนก็ตก ทั้งคืนป้าจุ๊บปิดเครื่องเลยค่ะ ทุกคนปิดโทรศัพท์ไว้จนถึงตีสี่เลย ตีสี่นิดๆถึงมาเปิดโทรศัพท์ค่ะ ทั้งฟ้าทั้งฝนแล้วตกทั้งคืนนะทุกคนเมื่อคืนน่ะ ตกแรงด้วยจ้า อันนี้ตกแต่ว่าไม่ค่อยมีลมค่ะมีนิดเดียว เอาละทุกคนคะเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตลงคลิปจบคลิปก่อนนะคะ ทุกคนคะขอบพระคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์อยู่ตลอดนะคะ ทุกคนคะ อ่า คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนที่มาชมคลิปพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะทำอะไรก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ทุกคนคะวันนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยเงินทองเต็มกระเป๋านะคะ ใครที่ อ่าทำบุญก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะ ขอให้เฮงเฮงๆกันนะคะ ทุกคนค่ะโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ